อำเภอเกาะยาวประชาชนส่วนใหญ่นะคะ นิยมใช้ถุงพลาสติกบรรจุของใช้ขนมและอาหารนะคะ เพราะสะดวกหาง่ายราคาถูกค่ะ ทางชุมชนของเรานะคะ เลยจัดกิจกรรมจิตอาสานะคะ ใน1เดือนให้แต่ละครัวเรือนนำขยะมารวมกันเพื่อคัดแยก ขยะที่เป็นขวดพลาสติกนะคะนำขึ้นฝั่งไปขายค่ะ ส่วนขยะที่เป็นซองขนมซองน้ำยาปรับผ้านุ่มกล่องนมนะคะกำจัดโดยการเผาไหม้ค่ะทำให้เกิดมลพิษทางอากาศค่ะ จากที่พวกเรานะคะได้ไปกิจกรรมจิตอาสานะคะ พวกเราจึงมีความคิดค่ะนำซองพลาสติกซองขนมและฝาขวดนะคะ มาประดิษฐ์เป็นกระเป๋าค่ะ
โครงงานในครั้งนี้นะคะ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่ 9 และโครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจของในหลวงรัชกาลที่ 10 มาเป็นแนวทางในการดำเนินกิจกรรม สามารถลดปริมาณขยะที่เป็นถุงพลาสติก และสามารถนำถุงพลาสติกที่เป็นขยะมาประยุกต์เป็นของใช้ได้ค่ะ สร้างจิตสำนึก ให้ตนเอง มีจิตอาสาในชุมชนค่ะ
ทำให้หนูมีจิตสำนึกและความรับผิดชอบ สามารถสร้างรายได้ ลดรายจ่ายให้กับหนูและครอบครัว
วัสดุอุปกรณ์ ซองน้ำยาปรับผ้านุ่ม ฝาขวด สายยางและเชือกสำหรับทำหูกระเป๋า แม็กพร้อมลูกแม็ก กรรไกร หมุดย้ำ ชุดตอกหมุดย้ำ วิธีการทำกระเป๋า ขั้นตอนที่ 1 นำซองน้ำยาปรับผ้านุ่มที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว มาตัดให้ได้ขนาดกว้าง 3 เซนติเมตร ยาว 10 เซนติเมตร ขั้นตอนที่ 2 นำซองน้ำยาปรับผ้านุ่มที่ตัดเรียบร้อยและมาพับให้ได้ขนาดกว้างครึ่งเซนติเมตร ยาว 5 เซนติเมตร สอดหัวท้ายเข้าด้วยกันและเย็บแม็ก ขั้นตอนที่ 3 นำซองน้ำยาปรับผ้านุ่มที่พับเรียบร้อยแล้วนำมาสานสลับฟันปลาจากฐานขึ้นมาเรื่อยๆ ให้ได้ขนาดตามกำหนด ขั้นตอนที่ 4 ทำการตอกหมุดย้ำรอบกระเป๋าเพื่อเพิ่มความสวยงามและแข็งแรงให้กับกระเป๋า ขั้นตอนที่ 5 นำฝาขวดมาทำการเจาะรู จากนั้นนำเชือกสอดเข้าไปในสายยางเพื่อทำหูกระเป๋า ภาพผลิตภัณฑ์ที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว